พบกับผมนะ Shorty Bluejova กับ Battlefield 6 นี่คือเกมแนว Tactical Shooter ฟอร์มยักษ์กราฟิกจัดหนักจัดเต็มต่อสู้กันแบบอลังการงานสร้าง ส่วนตัวได้ไปลองเล่นมาหลายชั่วโมงค่อนข้างชอบเลยครับ เพราะว่ามันมีอารมณ์คล้ายๆกับ Battlefield ภาค สาม กับภาค สี่ ซึ่งเป็นภาคที่ผมใช้เวลาเล่นแบบเป็นพันๆชั่วโมง พอมาเล่นภาคนี้เออเฮ้ยเล่นแล้วคิดถึงช่วงวัยรุ่นจริงๆที่ผมชอบเลยคือสิ่งก่อสร้างมันพังทลายได้มากกว่าภาคก่อนๆอีกนะครับ ยิงๆกันก็ระวังพื้นแตกหลังคาถล่มใส่กันแล้วกัน และในภาคนี้ระบบคลาสกลับมาแล้วครับ ก็จะแบ่งเป็น สี่ สายด้วยกันก็คือ Assault หน่วยจู่โจมครับ ถือปืนได้มากกว่าชาวบ้านเขา เน้นบุกทะลวงฟัน Engineer หน่วยต่อต้านยานพาหนะ และสามารถซ่อมแซมได้ด้วย คลาสต่อมาคือ Support นะครับ ในภาคนี้โยนกล่องเดียวได้ทั้งกระสุนและก็ยาเลยครับ และ Recon Sniper พลซุ่มยิงนั่นเองครับสำหรับปืนในภาคนี้ก็มีหลากหลายชนิดนะครับ แต่ว่าเนื่องจากทดสอบอยู่อาจจะมีชนิดและไม่กี่กระบอก แต่ละอาชีพจะมีความถนัดของปืนอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งปืนได้ถูกต้องแล้วก็จะมีการปลดล็อก ability เพิ่มความเก่งในขณะเล่นได้อีกเพียบเลยครับ ส่วนพวกอุปกรณ์แต่งปืนและปืนใหม่ๆก็ได้มาจากการขยันเล่นนั่นแหละครับ เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวก็ปลดออกมาส่วนพวกรถถังกับพวกเครื่องบินใครจะไปขี่ก็เอาได้เลยเต็มที่นะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็เลยชอบเล่นเป็นทหารราบแล้วไปยิงเอามันๆมากกว่าส่วนโหมดการเล่นผมขอแบ่งเป็น สี่ หมวดใหญ่ๆกันละกันครับ อันแรกเลยคือ Breakthrough ในโหมดนี้จะแบ่งเป็นฝ่ายโจมตีและป้องกันนะครับ จะค่อยๆยึดไปทีละจุดๆๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายโจมตีเนี่ยไม่สามารถยึดจุดได้และพลังชีวิตของฝ่ายละหมดก่อนก็จะเป็นฝ่ายแพ้เลยทันทีครับ ส่วนฝ่ายป้องกันก็ทำตรงกันข้ามเลย คือทำอีท่าไหนก็ได้อย่าให้ศัตรูเข้ามายึดจุดครับส่วนหมวดต่อมาจะเป็น Conquest นะครับ มันก็คือการแข่งกันยึดจุดนั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาจะมี สอง โหมดย่อยครับ โหมดแรกเลยก็คือไม่มีการล็อกปืนครับ อีกโหมดหนึ่งเลยคือล็อกปืนเฉพาะอาชีพ ส่วนโหมดต่อมาจะเป็นสนามเล็กใช้ได้แต่ทหารราบเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้พวกเครื่องบินหรือว่ารถถังได้ครับ จะมี สอง โหมดย่อยครับ ก็คือ Domination ครับ อันนี้ก็คือจะมีหลายจุดให้เรายึดแข่งกันทำคะแนน ส่วนอีกโหมดหนึ่งจะเป็น King of the Hill ครับ อันนี้ก็คือแข่งกันยึดแค่จุดจุดเดียวเท่านั้นอีกหมวดหนึ่งจะเป็นเรื่องของการฝึกสอนนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์หนึ่ง แบบนี้ ส่วนใหญ่จะไม่ได้ลงไปเล่นนะ อย่างเช่น Class Identities เนี่ยเขาก็จะมีวิดีโอโชว์เลยว่าทั้ง สี่ คลาสเนี่ยเขามีจุดเด่นจุดด้อยอะไรยังไงบ้าง ที่น่าเข้าไปมีอันเดียวเลยครับ คือ Firing Range เอาไว้ใช้ในการทดลองปืนนั่นเองครับส่วนการสร้างห้องเล่นกับเพื่อนหรือว่าเลือกเซิร์ฟเวอร์ไม่มีแล้วนะครับ ก็คือเราจะเลือกเป็นโหมดเหมือนที่ผมได้เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ ถ้าเกิดอยากจะเล่นโหมดไหนก็สามารถชวนเพื่อนไปเล่นด้วยกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะลุยคนเดียวก็กด start ลุยได้เลยครับ ส่วน gameplay ผมอาจจะมีให้ดูไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าผมเล่นเกมแนวนี้ไม่ค่อยไหวแล้วครับ สายตาก็ไม่ค่อยดีแล้ว อายุก็เยอะแล้วแต่ถ้าถามถึงคลาสไหนที่ผมชอบที่สุดก็คือ Support ครับ เพราะว่าผมยิงไม่ค่อยแม่นไง ก็เลยคิดว่าเน้นสนับสนุนแล้วก็ไปชุบเพื่อนจะดีกว่า ส่วนโหมดที่ผมชอบที่สุดจะเป็น King of the Hill ครับ ก็คือลงไปบวกกันเลยครับ เจอกันไวดีและเล่นจบเร็วมาก ส่วนโหมด Conquest ก็ชอบครับ คลาสสิกดี แล้วบางทีก็มีโอกาสได้ใช้พวกรถถังกับเขาบ้าง และในโหมดเนี้ยผมจะเล่น Engineer เป็นหลักเพราะว่าใช้จรวดยิงอัดใส่รถถังระเบิดอันเนี้ยเป็นอะไรที่สะใจมากๆ และแผนที่มันก็ใหญ่เอามากๆ มีของนู่นนั่นนี่ให้เล่นเต็มไปหมดเลย และผมแอบเห็นข่าวมาว่ามันจะมีโหมด Battle Royale มาให้เล่นด้วยนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องซื้อเกมนะครับ สามารถเล่นได้ฟรีเลย ส่วนราคาเกมก็มีบอกเรียบร้อยแล้วครับ เวอร์ชันปกติอยู่ที่ สองพัน บาท ส่วนกำหนดวันเปิดจริงก็มีแล้วนะครับ คือ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ครับส่วนกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวครับ มีคนเข้าไปเล่นช่วงทดสอบ ห้าแสน กว่าคนเลยทีเดียวแค่เฉพาะใน Steam นะ และบางจังหวะนี้มีการเข้าคิวกันเป็นหมื่นเลยทีเดียวเชียวครับ ส่วนใครที่สนใจแล้วก็ผมจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ทีนี้เรามาดูคำอธิบายของแต่ละคลาสบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่ Assault ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ Assault นี่ก็คือเป็นหน่วยจู่โจมใช่ไหมจะถือปืนได้มากกว่าชาวบ้านเขาเลยครับ ส่วนความสามารถพิเศษคือการใช้อะดรีนาลีนครับ จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น โดนระเบิดเบาลง ป้องกันสถานะผิดปกติ และได้ยินเสียงเท้าของศัตรูได้ไกลขึ้นและความสามารถพิเศษคือเวลาตกจากที่สูงจะเสียเลือดน้อยลง และสามารถวิ่งได้เร็วเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอาชีพอื่นตกจากที่สูงเนี่ยก็จะแบบเจ็บขานิดๆหน่อยๆ ไม่ได้วิ่งเร็วปู๊ดเหมือนกับอาชีพ Assault ส่วนอาวุธที่เหมาะสมคือ Assault Rifle นะครับ เขาบอกว่าเวลาที่ควักออกมาหรือว่าเปลี่ยนปืนนะมันจะทำได้เร็วขึ้น และถ้าเกิดเราใช้ปืนที่คลาสนี้ถนัดนะครับ มันจะมีการปลดล็อก Field Spec หรือว่าความสามารถพิเศษประจำอาชีพ อย่างเช่น Assault เนี่ย ถ้าเกิดเพิ่งมาเล่นเลยจะมี เอ ดี เอส Mobility เวลาเราเดินไปด้วยเล็งยิงไปด้วยความเร็วจะไม่ตกลงมาก พอเราเล่นเก็บคะแนนไปสักพักหนึ่งก็จะเลื่อนขึ้นมาเป็นเลเวลหนึ่งจะได้ความสามารถ Extra Adrenaline นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเราจะสามารถใช้ Adrenaline ได้มากขึ้นกว่าเดิม ส่วนเลเวลสอง Quick Recovery อันนี้เขาบอกว่าจะทำให้การเติมเลือดมันเร็วขึ้นแล้วก็delay น้อยลงนะครับ ซึ่งการเติมเลือดเนี่ยหมายถึงตอนที่ไม่ได้มีการต่อสู้และเลือดฟื้นเอง และพอเราเก็บคะแนนมาจนเต็มแล้วนะครับ มันจะมีskill ใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งครับ ให้กดใช้งานที่เลข หก ครับ ถ้าเกิดเราดูที่หน้าจอตอนต่อสู้เขาจะมีแจ้งเตือนบอกอยู่ที่ด้านขวาล่างครับสำหรับ Assault เนี่ยจะทำให้เรามองเห็นศัตรูที่อยู่ใกล้ๆครับ ถ้าเกิดว่าจัดการศัตรูได้ก็จะทำให้ความสามารถเนี่ยขยายไปอีก ห้า วินาที และผมเห็นร่องรอยว่า Field Spec เนี่ยมันอาจจะมีมากกว่า หนึ่ง สายก็ได้นะครับ ส่วน gadget ก็จะติดได้ สอง รายการใช่ไหมครับอันแรกที่เขาติดมาให้เลยคือปืน shotgun นั่นเองครับ แต่ว่ามันมี ดี เอ็ม อาร์ กับ carbine ให้เลือกติดด้วยนะ ส่วน gadget อีกอันหนึ่งที่เขาติดมาจะเป็นปืนยิงระเบิดนั่นเองครับ ก็จะมี สอง แบบ อันนี้คือเน้นทำลายล้างครับ ส่วนอันเนี้ยระยะมันจะแคบกว่า แต่จะทำให้ศัตรูติดเผาไหม้หรือว่า stun ด้วย ส่วนระเบิดกับมีดอันนี้ก็มีเหมือนกันทุกอาชีพนะครับ ระเบิดในเกมนี้ตอนนี้จะมีอยู่ สาม แบบด้วยกันคือระเบิดขว้างแล้วก็ระเบิดเลยตู้ม ส่วนอันนี้ก็ระเบิดแฟลชเนาะ อันนี้ก็ระเบิด smoke หรือว่าระเบิดควันนั่นเองครับ ส่วนคลาสต่อมาก็คือ Engineer นั่นเองนะครับ เอาไว้ต่อสู้กับพวกรถถังเครื่องบินใช่ไหมรวมไปถึงการซ่อมแซมก็สามารถทำได้ และความสามารถพิเศษติดตัวคือทำให้โดนระเบิดเบาลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ เฉพาะ splash damage หรือว่าแบบกระจายเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนจังๆก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ อาวุธที่เหมาะสมก็คือ เอส เอ็ม จี ครับ จะทำให้การยิงมัน control ง่ายขึ้นแบบ hip fire ครับ ก็คือยิงแบบไม่ได้เล็ง สำหรับ ability นะครับที่เลเวลศูนย์คือจะทำให้เราพกกระสุน rocket หรือว่าจรวดได้มากขึ้นกว่าเดิม สอง กระสุน ส่วนเลเวลหนึ่งเราจะ reload พวกกระสุนที่เกี่ยวข้องกับจรวดเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลเวลสองถ้าเกิดเราสร้างความเสียหายให้พวกรถถังหรือว่าเครื่องบิน จะทำให้การซ่อมแซมของมันแย่ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วิ และ skill กดใช้งานจะเป็นการซ่อมแซมยานพาหนะได้ดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วิ ส่วน gadget ก็จะมีจรวดยิงเครื่องบิน อาร์ พี จี และ Motion Sensor Mine เป็นเซ็นเซอร์ที่จะทำงานอัตโนมัติเมื่อตรวจจับเจอรถถัง คลาสต่อมา Support เป็นอาชีพที่สนับสนุนเพื่อนได้โดยการวางของเอาไว้ให้ครับ ซึ่งจะได้รับทั้งผล heal แล้วก็ได้รับกระสุนเพิ่มด้วย ส่วนปืนที่เหมาะสมเขาบอกว่าเป็น เอ็ม จี เฉยๆครับ ก็แสดงว่ารองรับทั้ง เอส เอ็ม จี แล้วก็ แอล เอ็ม จี ครับ ถ้าเกิดเราใช้ปืนพวกนี้เวลาเราวิ่งก็จะทำความเร็วได้ปกติครับ น้ำหนักปืนไม่มีผล ส่วน Ability นะครับที่เลเวลศูนย์จะทำให้เพื่อนสามารถมาหยิบกระเป๋า heal จากตัวเราได้เลยครับเลเวลหนึ่งเวลาชุบชีวิตเพื่อนจะทำให้ตัวละครเราเลือดเด้งได้ด้วยเลเวลสองจะเพิ่ม stat ให้กับอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการป้องกัน ส่วน skill กดใช้เขาบอกว่าเราจะทำตัวเหมือนกับเป็น supply bag ก็คือ heal คนที่อยู่รอบๆนั่นแหละเป็นเวลา สิบ วินาทีครับ และสามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ภายใน สองจุดห้า วินาทีด้วย ส่วน gadget จะมี สอง อย่างคือเครื่องชุบชีวิต และก็วางที่กำบัง และคลาสสุดท้ายก็คือ Recon หรือว่า Sniper ซุ่มยิงนั่นเองครับ ความสามารถพิเศษเลยคือการวาง motion sensor คอยตรวจจับพวกการเคลื่อนไหว ส่วนอาวุธที่เหมาะสมก็คือ sniper นั่นแหละ พอยิงกระสุนออกไปแล้วการจะยิงนัดต่อไปจะทำได้เร็วกว่าอาชีพอื่น ส่วนอีกความสามารถหนึ่งคือเวลาที่เราส่องกล้องแล้วเจอศัตรูจะเป็นการ mark ให้เพื่อนๆเห็นด้วยครับส่วน ability ที่ level ศูนย์เวลาที่เราส่องแล้วเจอศัตรูครับ มันจะแจ้งเตือนได้เร็วขึ้นกว่าปกติ ที่เลเวลหนึ่งเวลาเราใช้ sniper rifle โจมตีโดนที่ตัวศัตรูจะทำให้แจ้งเตือนว่าเขาอยู่แถวนั้นระยะหนึ่ง และจะทำให้เขา heal ช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เลเวลสองครับ ถ้าเกิดว่าเรายิง headshot ด้วย sniper rifle ทำให้ศัตรูชุบชีวิตไม่ได้ครับและ skill กดใช้จะเป็นการเรียกเครื่องบิน ยู เอ วี มา เขาบอกว่ามันสามารถที่จะซ่อนเราได้ด้วยนะครับ แต่ซ่อนจากเรดาร์เฉยๆเนาะ และมีการแจ้งตำแหน่งศัตรูบริเวณใกล้เคียงกับเราด้วย ส่วน gadget ก็จะมีระเบิดแปะครับ คลิกขวาก็จะโยนระเบิดใช่ป่ะ และคลิกซ้ายก็จะระเบิดอีกที และอีกอันหนึ่งก็คือการวางจุดเกิดให้เพื่อนของเราสามารถมาเกิดได้นั่นเองครับและนี่ก็คือความสามารถคร่าวๆของอาชีพทั้งสี่นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปก็แวะมาบอกกันหน่อยกันละกันเนาะ แล้วเพื่อนๆล่ะชอบอาชีพอะไรเป็นพิเศษมาแชร์กันได้นะ เอาล่ะก่อนจากลากันไปครับเราไปดูเรื่องของการตั้งค่าที่น่าสนใจบ้างดีกว่านะครับส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ปรับอะไรเลยก็คือจะมีเรื่องของการปรับความเร็วในการหันหน้าจอเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีการปรับความเร็วในการหันหน้าจอตอนที่เราขับยานพาหนะด้วยซึ่งเขาแยกกันนะไอ้ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นคนเวลาเราอยู่ในร่างมนุษย์ปกตินี่แหละส่วนตรงนี้ก็คือเวลาเราขับพวกรถถังนู่นนั่นนี่ส่วน Aircraft ก็คือจะเป็นพวกเครื่องบินรบเนาะเฮลิคอปเตอร์ก็เฮลิคอปเตอร์และลงมาด้านล่างสุดจะเจอ Aim Assist นะครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่ชอบก็สามารถปิดได้ ส่วนใครที่ใช้จอยเล่นก็สามารถมาปรับปุ่มได้นะครับเกมนี้ไม่ได้มีแค่ preset อย่างเดียวนะครับถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยครับส่วนต่อมาจะเป็นเมาส์และคีย์บอร์ดครับก็สามารถที่จะปรับความเร็วได้ปรับปุ่มต่างๆได้เลยแล้วก็แยกด้วยระหว่างเป็นทหารหรือว่าเป็นพวกยวดยานพาหนะต่างๆส่วนต่อมาเป็นการตั้งค่ากราฟิกนะครับผมอันนี้เขาจะมีให้เราเลือกด้วยนะครับว่าจะเน้นอะไรนะครับระหว่างเน้น balance เลยภาพสวยด้วยลื่นๆด้วยหรือว่าจะเน้นลื่นๆอย่างเดียวที่เห็นในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเน้น performance หรือว่าเน้นความลื่นเป็นหลักนะครับหรือเราจะตั้งค่า custom แล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงเองได้ด้วยนะครับส่วนบรรทัดต่อมาก็คือคุณภาพของกราฟิกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอากราฟิกแบบไหนนะครับหรือว่าเราจะ custom เองก็ได้เช่นเดียวกันครับส่วนที่เห็นในคลิปนี้เนี่ยผมเปิดทุกอย่างสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะครับส่วนการตั้งค่า เอฟ พี เอส มันจะอยู่ใน Advanced นะครับผมกด Modify ได้เลยนะครับก็จะมีการตั้งค่าขนาดหน้าจอด้วยว่าจะให้มัน up scale ไปแค่ไหนปกติก็ หนึ่งร้อย ดีอยู่แล้วนะครับและอันนี้ก็คือจะเป็น Frame Rate Limiter ครับปกติมันไม่ได้เปิดไว้ให้ผมนะผมไม่ต้องมาเปิดเองครับแล้วก็เซตไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส พอครับถ้าเกิดว่าสูงไปกว่านี้มันก็ใช้ทรัพยากรมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับและถ้าเกิดใครการ์ดจอไม่แรงมากนะครับลองไปใช้พวก ดี แอล เอส เอส ก็ได้นะครับเขามีให้นะครับก็คือจะเป็นเทคโนโลยีของทาง NVIDIA เนาะที่จะทำให้ frame rate มันลื่นขึ้นนะครับแต่ว่าก็จะทำให้พวกภาพกราฟิกเนี่ยมัน drop ลงมาหน่อยครับแต่ก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้และไม่ได้มีแค่ของ NVIDIA นะครับของ เอ เอ็ม ดี ก็มีนะครับก็เอาเป็นว่าชอบเจ้าไหนก็ลองมาใช้เจ้านั้นกันละกันและที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือบรรทัดสุดท้ายครับมันสามารถเปิด performance เอาไว้ได้ด้วยนะครับว่าเครื่องของเราเป็นยังไงนู่นนั่นนี่ครับเผื่ออยากจะ test ไงว่าเราไหวไหม เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงจะมี Field of View นะครับถ้าเกิดอยากจะเห็นภาพกว้างๆอะไรเงี้ยก็ปรับให้มันสูงๆได้นะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมปรับแบบ default ไว้ก็คือ เก้าสิบ นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี motion blur ซึ่งผมปิดเลยผมไม่ชอบนะเวลาที่เราหันซ้ายหันขวาแล้วภาพมันจะเบลอนิดๆอะไรเงี้ยผมปิดไว้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของกล้องสั่นอ่าใครที่เป็น motion sickness ก็ลองลดระดับของความสั่นได้ เลื่อนลงมาด้านล่างอีกหน่อยจะมีเรื่องของการปรับ เอช ยู ดี หรือว่า ยู ไอ ด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่อยากโชว์เลยอะไรเงี้ยก็สามารถปิดได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าเปิดเปิดไว้เหอะนะครับ จะได้เห็นว่าอะไรคืออะไร ยกเว้นว่าอยากจะดื่มด่ำบรรยากาศกราฟิกจริงๆ ก็ค่อยปิดกันแล้วกันเนาะ แล้วก็จะมีเรื่องของแชทด้วยนะครับ บางทีใครไม่รู้พิมพ์มั่วซั่วเราปิดได้ด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันละกันนะครับ ใครที่สนใจแล้วก็จัดไปได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วครับ